พี่ครับสามดอกพี่
อืม
โอ้ยยังเหลืออยู่
อืมอุ้ยมีหอยเจ้าของครับ
งามเลยแต่ว่าพอพอเห็นละโงกครับผม
แม่ครับ มาพอเห็ดตะไคร้ครับผม
โอ
โอ้ย
้ย
มาเนี่ย กำลังเป็นจีเลยครับ
ครับ
กำลังออกใหม่เนาะ
คุณน่ะ
อืม
โอ้จุ่มเป็นไงครับโอ้ยเห็ดไข่ครับผม
อืม อืม เห็นครับ มีคูแนวเห็ดหลุดปลานี่ ปิ่งหอมๆตำจ้า
อ๋ออยู่ครับผม
เป็นหมูกับพออยู่เนาะ
ครับ
แต่หมูบ่ใหญ่ครับผม
จุ่มงามๆเลย
อืม
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่แน่เนาะ ทางนี้ดอกใหญ่ครับผม สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพ่อกับสองเบาครับวันนี้สองเบาพาไปน้องมาจอบเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้
ครับผมมื้อนี้สองบ่าวเปลี่ยนพิกัดใหม่หมายใหม่ครับผม
แมนครับผม
มื้อนี้สองบ่าวมาเข้าป่าสนครับผม
แมนครับ
ง่ายพิกัดครับผม
ครับผมอยู่ในเขตอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่คือเก่าครับมื้อนี้
ครับผม
มาตามหาเห็ดละโงกครับผม
นะแต่ว่าพอพอเห็นละโงกครับผม
แมนครับ มาพอเห็ดตะไคร้ครับผม
โอ
โอ้ยมาเนี่ย
้ย
กำลังเป็นจีเลยครับ
ครับ
กำลังออกใหม่เนาะ
คุณน่ะ
อืม
โอ้จุ่มเป็นไงนึงครับ
ขาเพิ่นก็ใหญ่ๆครับ อืม
เอา
ครับ
หมูแหลกแหกหมานครับผม
แมนครับ
ไปตามไปรุ่นครับมื้อนี้สองบาวสิได้ซ้ำใด
แมนครับผมไปครับ
ครับผมว่าสองบาวได้บ่หลายเนาะ
แมน
เห็ดละโงกครับผม
แมนครับ อืมเป็นไข่หน่อยก็ยังมีอยู่
สองบาวบ่เคยมาเก็บปลานี่เด้อครับผม
แมนครับเพื่อนครับ
มีแต่มาซ่อมเบิ่งเนาะ
แมน
ยังงามอยู่ครับ
แมนครับผม
บานจุ่มเอาเบิดครับมัน
ดอกบานเสียวไปเอาหมอครับ
อืม ทิปมือละอ๋อหมอ <laughs> เบิ่งเด้อครับ
ที่มือ
ว่านก็อ๋อครับ
ไว้กับโอ
ละโงกเหลืองครับ จุ่มหนึ่ง
อุ้ยครับ อืม
อืม
เหวเลย
ไงเอาเลยครับผม
โอ้สองไข่หมดนี่นี่
ละโงกเหลืองดอกมันไม่ใหญ่ปานใดเนาะ
โอ้ เมียนครับ
กำลังสิบานครับผม
เมียนครับ ถอดปอกไปเลยเนาะ
ครับเอา บ่ต้องเอาปอกมันไปนำครับ
เมียนครับ แสดงว่าออกหลายมือได้บ้าง
แม่นครับหมู่สองมาบ่เคยมา
อืม
มันนี่ล่ะครับบาดหุ่งแล้วบาดออกหลายแห้งครับ นี่ครับดอกสองดอก
พูดพูดเสียงลูกพี่น้องขึ้นบ้าง
ช่วงนี้มีแต่เห็ดบานเด้อครับผม
เห็นจุ่มก็มีปลาปลายเนาะ
ครับผม เห็ดลังแหลครับ ตัวนี้แหล่สีม่วงเนาะ
แมนครับ
เมื่ออันดอกแหล่สีชมพูครับผม
คนนั้นผมมี แต่ว่าดอกแข็งดีเนาะ
ได้บ่นี่
นะ อืมมันนิ่มแล้วครับ เก็บตั้งไปแบบนี้บ้าง
มีแต่ปลาหยาเลยครับ
อืม
ปลานี่เห็ดไข่ก็มีบันครับผม
แมนมีคูเห็ดเลยเนาะ
ครับ
ดอกนี้ก็เน่าครับ
เห็ดตะไคร้ครับหรือเห็ดหอมครับเพิ่นเอิ้น
แมนครับ
จุ่มนึงครับ
อืมหมูละจุ่มสองจุ่มเนาะ
เพิ่นออกหลายมือแล้วครับผม
แมน
สองมาเขาเขาเคยมาปลานี่ครับผม
แมนครับผมแต่รอบหน้าสิบ่พลาดครับผม
ครับ น้องแดสีชมพูครับ
แมนครับ
น้องแดสีขาวครับ
แมน นี่จะแบบนี้ไงเนาะ
มีหลายสีแห้งครับผม
แมนครับผม เป็นสีขาวน้ำชมพูน้ำขางๆเนาะ
พี่ครับสามดอกพี่
อืม
โอ้ยยังเหลืออยู่
นี่อุ้ยมีหอยเจ้าของครับ
งามเลยครับผม
นี่ครับ พอหลายๆใครเนาะ
โอ้ยเห็ดไข่ครับผม
เห็นครับ มีคูแนวเห็นแล้วหลุดปลานี่ ปิ่งหอมๆตำแจวเนาะ
แม่นครับใส่ปลาทูเนาะโอ้ยสิแซ่บครับ
แม่นครับ หิวเข่าวได้บ้าน ไข่ครับดอกงามๆนะ
อยู่ข้างทางเลยครับผม
แม่นครับ
กลางทางครับผมกลางทาง
นี่จุ่มนึงครับ ด่านนี้ไข่หลายแห้งครับทางนี้
ครับผม อ่าพออยู่ครับผม
เป็นหมูกับพออยู่เนาะ
ครับ
แต่หมูบ่ใหญ่ครับผม
มาว่าท่านรอบโอ้ยเสียดายหลายครับผม
โอ้ขึ้นมาท่านสูงมันดอกใหม่ๆเนาะ จะเสียลงจังไดล่ะครับ นี่ดอกน้อยก็มีเด่น
จักสิเบิดจักสิยัง
แม่นครับ
ครับ
ยังได้เก็บอยู่ครับยังพอไปเรื่อยอยู่ อืมอีหยังเรากินนะวะ เพิ่นสิได้เพิ่นครับ
กำลังต้องงะครับผม
แม่นครับ แต่น้ำมาหมู่บ้านหมู่ก่อนเนาะ พอดีเลยครับพี่น้อง
รอบนี้กินดอกบานไปครับผม
แม่นครับโอ้ยดอกบานกระแสเหมือนกันเด้อ บานก็ต้องบานงะๆครับ
ครับจุ่มนึง
เห็ดไข่ครับ
ได้บ่หลายครับมัน
แม่นครับผม
ครับ เห็ดลังเลครับ
แม่นครับ ข้างหลังว่าผู้มีอีกสามดอก
ใส่
เห็นนี่ข้างหลัง กำลังจุ่มๆนะครับ
นี่ครับพี่น้องมันก็เดินมา แล้วพากันไปใส่เนาะ
อืม
บ่ได้ได้อยู่ได้
อันนี้บ่ได้ครับ
ครับกระบาลอีกสามดอกครับ
แม่นครับบานยังแข็งแข็งงามเลยครับ
เบิ่งให้สองบาวให้เด้อครับผมคลิปบ่ยาวครับผม
แม่นครับ
สองสามนาที เห็ดไหวแล้วครับผม
สองดอกครับ แม่นบ่ล่ะนี่
บ่แม่น
บ่แม่น นิ่มนะครับ
จุ่มงามเลย
อืม
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่แน่เนาะ ทางนี้ดอกใหญ่ครับผมโอ้ขาเพิ่น
ไปเลยได้ปะ
มื้อนี้หมานซ้ำนี่
หมานซ้ำนี่ครับผม
โอ้ยคนหลายแฮงเนาะปานนี้
ปลาไม้ครับผมปลานี่
<laughs> เฮาก็บ่กล้าไปใกล้เนาะ
แม่นเป็นปลาสนครับปลานี่
อืม
ก็มีพี่น้องเพิ่นมาคือกันครับผม
จ้ะเพิ่นก็ได้คนละครึ่งตะกร้าให้กันเนาะ
แม่นครับผมปลาสองเบาสี่กลับบ้านแล้วครับนี่ห้องสองเบาครับผม
เฮาก็ เนาะ พู้น
นี่ครับ
ฝนมืดมาแล้ว
เห็นมาแล้วฝน
ก็ได้พวกแกงอยู่ครับเฮ็ดช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดไหว้น่ายเนาะ
ครับใครมีแล้วเนาะ
ครับผมบ่ค่อยมีแล้วก็
จ้ะ
บางส่วนก็ได้นักบางส่วนก็ได้หลายครับบางส่วนก็ได้
ต้องเล่มกันไปครับ
<laughs>
น้อย
<laughs> บางส่วนก็ได้หามเนาะ
ครับ ครับผม
บางส่วนก็จะได้หาม
อ่ะปลาสองบาวสิพาพี่น้องออกจากป่าแล้วครับผมสิ
เออเมืองที่สวนเส้นทางเป็นเขามาเนาะเขา
แม่นครับผม
ครับผม
มาเลิกจ้ะว่ะ
สามารถเลิกขนาด
พุ่นยังยาวอีกครับผมยังไปต่อได้อีกเป็นป่าสนครับผม
อืม บ่กล้าไปอย่าหลงป่า
อืมเที่ยวหน้าสองบาวก็สิพาพี่น้องเข้ามาคือเก่าครับบ่เคยมาจักเทื่อครับป่านี่ มันลองซ่อมเบิ่งครับ พูดเพิ่นเข้าไปข้างในเหมือนครับผม
เข้าไปได้อีกไกลครับผม
ครับผมนี่แหละครับมื้อนี้เห็ดหวายล่ะครับผมสองบ่าวมาช่วงเห็ดหวายเนาะเพิ่นเพิ่นออกได้ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วครับผม
แม่นครับ ครับ มาเดี๋ยวได้ก็พอจะเห็นไหวครับพี่น้อง
ครับผม นี่ก็ถือว่าได้แกงใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็ได้บ่หลายครับผม
แม่นครับ
ขนาดเพิ่นย่างไปไกลกว่าสองบ่าวครับ
แม่นครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสิกลับเฮือนกลับซ่านแล้วครับผมไปพักผ่อนแต่เว้นเนาะ
ครับ
ไปพรุ่งนี้ก็เริ่มป่าใหม่ครับผม
แม่นครับผม
ถ้าออกรอบใหม่สองบ่าวก็สิมาป่านี่คือเก่าครับผม
แม่นครับ ฝนก็มืดมากแล้วครับพี่น้อง
ครับ สองบ่าวขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มาร่วมเดินทางครับสองบ่าวมื้อนี้ครับผม
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับมาใส่นอกนี่
ยัง
<laughs> สำหรับขอขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องขันมีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวนำนี่ครับผม
ครับผม
เก็บเมงงามๆนั่นสิกันย้อนพี่น้องครับผม <laughs> ให้ซัพพอร์ตสองบ่าวมาตลอดงามอยู่เด้อบ่าว
งามอยู่ครับผม
แมนครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้ออื่นบ่ลุ้นกันว่าสองบ่าวจะพาไปไสครับผม
ครับผม
ห่างกันหน่อยขนาดนั้นเด้อครับพี่น้องอย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้มาต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ตาครับ
มื้อนี้เป็นคลิปบ่ยาวเด้อครับผม
แมนครับ
จะพอกันคลิปยาวๆช่วงเฮ็ดออกหลาย
แมนครับเดี๋ยวยังมีอีกรอบครับผม
ครับผมปะสองบ่าวสิกลับบ้านแล้วครับคุณรถพี่น้องมันจอดสองคันครับ
สี่คนเขาก็ได้เต็มตาพอดีตัวนี้
แม่นครับเต็มตาพอดีครับ <laughs> ถอนใส่ของเอื้อยครับเพราะว่าของสองบ่าวได้บ่หลายปานใด
ใส่กันไปแกงกินเนาะมื้อแลงเฮา
ครับผมโอ้ถือว่าสี่คนได้หลายอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
อืมหาเห็ดนำกันสี่คนมาสายๆ <laughs> ได้เต็มตาเลย
อืมเต็มตาใหญ่อยู่ครับประมาณสี่โลได้อยู่ครับผม
อืม
เห็ดไข่แหน่เห็ดระโงกแหน่เนาะเอื้อยเนาะ
อืม
ครับผมไอ้สองบ่าวก็สิปิดคลิปต่างหากเด้อครับผมปิดคลิปแล้วแล้วจั่งสิเอามาให้เอื้อยครับ